อะไรลูก วันนี้หนูทำอะไร ฮะ หนูทำอะไรครับ
แม่ให้เขียนหนึ่งถึงสิบห้าครั้งครับ
เขียนหนึ่งถึงสิบ กี่ครั้งนะ
ห้าครั้งครับ
ได้กี่ครั้งละ
สี่ครั้งครับ
เอาลองดูลองดู
แล้วก็
เขียนหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาไทยบ่
ภาษาอังกฤษสิครับ
เหรอเอา เอาลองอ่านให้พ่อฟังหน่อยได้ไหมสักรอบ อ่ะ เอาก่อนจะเขียนก่อนจะเขียนรอบสุดท้ายเอาแค่อ่านให้พ่อฟังก่อน
อ่านยังไง
รอบหนึ่ง เอ้าก็อ่านรอบหนึ่ง เริ่มจากหนึ่ง
O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V N seven เจ็ด
อะไรนะ อะไรนะ
S E V E N seven เจ็ด
โอเค อืม
E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า S I ไม่สิ T E N ten สิบ
โอเค กี่รอบแล้วนี่ ไหนมาดูดิ โชว์สิ นี่สี่รอบแล้วเหรอเหลืออีกรอบหนึ่งใช่ไหม เขียนไว้ตัวพิมพ์เล็กป่ะ โอเค เขียนอีกรอบหนึ่งให้มันครบห้ารอบ หนูอยู่ชั้นปอะไรนี่ ปอะไรลูก
เปิดเทอมก็ปสามครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสาธิตครับ
เต็มเต็ม
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
โอเค เยี่ยมมาก ตอนนี้อยู่ปสองครับ เดี๋ยวเปิดถึงว่าขึ้นปสามละ